สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะมาเจอกันอีกหนึ่งคันนะครับผม เข้าแล้วนะหายไปสักพักเลยนะครับผม ทำไมถึงหายไปสักพักรุ่นนี้เพราะว่า <laughs> มือหนึ่งขายน้อยนะครับมือหนึ่งขายน้อยมือสองก็เลยไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่า Bike Nice shop หามาได้แล้วนะครับผมสภาพเหรอ น้องป้ายแดงอีกแล้วนะ สภาพน้องป้ายแดงอีกแล้วนะครับกุญแจสองดอก book service ครบเลยนะครับ book service ครบเลยนะ อ่ะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Bike Nice Shop ด้วยนะครับผมคันนี้เป็น Yamaha MT-03 จดปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะ รถประมาณปีกว่าๆนะปีกว่าๆสองปีนะครับออกห้างเนี่ยแสนเก้ากว่านะครับ แสนเก้ากว่าเลยนะโอ้โห ผ่อนเนี่ยสองแสนห้านะเกือบสองแสนห้าผ่อนนะครับผม มาถึง Bike Nice Shop เหมือนเดิมฮะ ประหยัดไปประมาณโอ้โหเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดแปดหมื่นนะครับผมแล้วรถแค่สองปีนะ สภาพต้องบอกว่าน้องป้ายแดงเลยนะครับผมคันนี้เนี่ย ใช้เงินดาวน์อยู่แค่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นนะ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทผ่อน สองพันแปดร้อย กว่าๆเนี่ยห้าปีนะครับผ่อน สามพันสามร้อย เท่าไหร่นะ สามพันสามร้อย แค่สี่ปีเท่านั้นโอ้โหหรือพี่ผมไหวสามปี สามปีก็ สี่พันหนึ่งร้อย นะครับ สี่พันหนึ่งร้อย กว่าๆนะครับได้ คาร์สามร้อยและสภาพแบบนี้ต้องบอกว่าโอ้โหแม่เจ้านะ เงินสดนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมลดได้นะเงินสดลดได้ทั้งร้านเลยนะครับผมจัดไฟแนนซ์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ ก็ประหยัดไปเยอะนะครับประหยัดไปเยอะมากเลยนะครับผมก็ มาเรามาดูรอบคันเหมือนเช่นเดิมนะสภาพก็อย่างที่บอกฮะน้องๆป้ายแดงเรามาดูนะคันนี้เดิมทั้งคันเลยนะ ดูหน้าใหม่หน้าเอเลี่ยนแล้วนะครับผม เดิมกระจกเดิมอะไรเดิมทั้งคันเลยนะครับดูยางฮะ ยางจากศูนย์เนี่ยเต็ม ดู สวยมากนะ ไม่มีของแต่งเลยนะครับดู จุดมุดสีนี่ต้องไม่ไม่ต้องบอกฮะดูเครื่องฮะ ใหม่กิฟนะครับใหม่กิฟกิฟเลยนะ โซ่สเตอร์เป็นโซ่สเตอร์จากโรงงานนะใสๆเลยนะ ใสๆเลยนะครับ ในคลาสสามร้อยเนี่ยนะครับผมว่า เอ็ม ที ศูนย์ สาม Naked เนี่ยขับสนุกสุดแล้วนะครับขับสนุกมากนะครับผมเพราะว่ามันให้มาสามร้อยยี่สิบเอ็ดซีซีนะ ค่ายอื่นให้แค่สองร้อยประมาณสองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบนะครับผม Yamaha ให้มาเยอะฮะสามร้อยยี่สิบเอ็ดซีซีเลยนะครับผมท้ายเดิมโรงงานนะพรบภาษีครบนะครับเล่มพร้อมโอนเลยนะ ดูครับจานวงจานเบรกพับเบรกเต็มยางหลังเต็ม ท่อเดิมโรงงานสวยกิ๊บนะ ดูฮะดูเครื่องโอ้โหใสจริงอ่ะมันสวยมากเลยนะครับ สวยแบบตะโกนอ่ะ <laughs> นะดูฮะชมพูสีสวยมากนะ นี่ไงเออฝั่งนี้สวยดูจานเบรกนะใส่กิ้งเลยนะครับผมผ้าเบรกเต็มนะ ดูเครื่องอ่ะโอ้โหอะไรมันจะสวยขนาดนี้ดูอ่ะเออ มาเบาะสวยๆนะครับผมเบาะสวยๆถังน้ำมันสวยมากนะ สวยๆกิ๊บๆเลยถังน้ำมันนะครับผมแล้วก็มีคำตรงคำเตือนเราอยู่ครบนะครับ ครับผมข้างบนก็สวยนะฮะข้างบนนี่โอ้โหเดิมๆเลยคันนี้เดิมทั้งคันนะเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าชาวต่างชาติซื้อนะครับแต่ชื่อเนี่ยเป็นของคนไทยนะครับชื่อเป็นคนไทยเอกสารมือเดียวเลยฮะมือเดียวเลยนะซื้อสดมานะครับโอ้ขนลุกเลยแสนเก้ากว่า <laughs> ขนลุกเลยแสนเก้ากว่ากุญแจสองดอกบุ๊กโค้ดเลยนะครับเห็นไหมฮะโค้ดกุญแจยังอยู่นะโค้ดกุญแจยังอยู่แล้วก็อีกกุญแจอีกดอกหนึ่งยังหุ้มยางอยู่นะครับผมอ่ะเรามาดูเลขไมล์กันว่าเท่าไหร่นะ เลขไมล์อยู่แค่ เก้าพัน กิโลเท่านั้นสภาพน้องป้ายแดงอีกแล้วนะเลขไมล์ เก้าพัน กิโลเท่านั้นนะ อย่างที่บอกฮะ สภาพประมาณนี้เลยนะครับผม เงียบกิ๊บ นะ คือจริงๆอ่ะคนที่ เป็นลูกค้าจากร้านผมนะครับก็จะรู้ดีว่าระบบเครื่องระบบไฟเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับผมไม่ต้องห่วงนะ บางร้านเนี่ยเขาขายไปแล้วขายไปเลยนะครับเขาไม่รับประกันอะไรนะผมได้รับประกันด้วยอีกสองเดือนนะครับผมหรือ หนึ่งพัน กิโลนะ ลูกค้าใช้ไปเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องการ service อะไรต่างๆทุกคันเนี่ยผมก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ ไส้กรองอะไรเช็คระบบเครื่องระบบไฟน้ำหล่อเย็นอะไรดูให้หมดนะครับดูให้หมดเลยนะ ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องนั้น นะผมไม่ค่อยพูดถึงหรอกเพราะผมทำเป็นทำประจำอยู่แล้วนะผมทำทุกคันอยู่แล้วนะประมาณนี้ทำทุกคันเลยนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ทุกคันนะผมทำเป็นประจำอยู่แล้วนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นงานประจำของร้านผมอยู่แล้วนะผมไม่เปลี่ยนผมก็ไม่ไม่ส่งนะครับผมต้องเช็คระบบเครื่องระบบไฟระบบความร้อนและทุกอย่างถึงจะส่งให้ลูกค้าถึงมือได้นะเติมน้ำมันให้ด้วยนะ กรุงเทพเล็บปริมณฑลผมก็ส่งให้ฟรีนะครับผมไม่ได้คิดค่าส่งนะ เติมน้ำมันให้ถึงหน้าบ้านใช้งานอย่างเดียวนะครับผมโอเคนะ ขอฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับผม Yamaha MT-03 จดปียี่สิบสองเลยนะจดปียี่สิบสองเลย คันนี้ออกใหม่เนี่ยแสนเก้านะครับแสนเก้าแต่มาไม่ได้ช็อปนะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะประหยัดไปเท่าไหร่แปดหมื่นอะนะครับประหยัดไปแปดหมื่นแล้วสภาพน้องป้ายแดงแบบนี้ใครมีเงินสดจัดเลยนะโคตรคุ้มเลยได้สามร้อยซีซีด้วยนะครับผมโอเคนะ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่งนะครับผม หรือหรือจะ add ไลน์เบอร์ผมได้เลยนะยินดีให้บริการนะครับผมโทรมาก็ได้นะใจร้อนก็โทรมาได้เลยหรือจะมาดูที่ ร้านผมก็ได้นะครับ add ไลน์เดี๋ยวผมส่ง location ร้านให้นะครับผมโอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคันนี้อ่ะบอกอีกนิดนึง นะดาว หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะผ่อน สองพัน กว่าบาทนะ สองพันแปดร้อย สี่ปีนะครับเราผ่อน สามพันสามร้อย เนี่ยแค่เอ่อ สองพันแปดร้อย นะครับห้าปีนะครับผ่อน สามพันสามร้อย สี่ปีเท่านั้นผมแนะนำผ่อนสี่ปีนะครับผม มันไม่แพงนะ สามพัน กว่าบาทนะครับผ่อนมือหนึ่งก็ประมาณนี้แหละฮะพวกหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับผมโอเคฝากไว้หนึ่งคันครับขอบคุณครับ